สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ตอนนี้มาดามอยู่ที่วิกตอเรียนะคะ อยู่ที่วิกตอเรียเมลเบิร์นนะคะ วันนี้จะทำคลิปสั้นๆนะคะ คลิปไม่ยาวกะว่าถ่ายแล้วอัปโหลดเลยนะคะ ก็มาคุยกันนะคะ จะได้รู้ว่ามาดามเป็นอยู่ยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดามจะเล่าให้ฟังนิดหน่อยนะคะ มาดามอะเดินทางออกนอกประเทศนะคะ เดินทางออกจากประเทศ fiji นะคะ แต่คราวนี้เมื่อปีที่แล้วนะคะ ใบพาสปอร์ตมาดามนะหมดอายุ แล้วมาดามก็ทำใหม่นะคะ ส่งมาทำที่ออสเตรเลียนะคะ แล้วเขาก็ส่งกลับไป คราวนี้มันก็เป็นช่วงที่มาดามมาทำวีซ่าของ fiji ด้วยนะคะ เป็นวีซ่าอันใหม่นะคะ คราวนี้มาดามก็คิดว่าไอ้วีซ่าตัวใหม่อ่ะมันอ่ะจะเสร็จก่อนที่วีซ่าตัวเก่ามันจะหมด แล้วก็ทางบริษัทอ่ะเขาจะเอาพาสปอร์ตตัวเนี้ยไปสแตมป์วีซ่าตัวใหม่นะคะ สรุปแล้วก็คือวีซ่ามันยังไม่เสร็จนะคะ มันยังไม่เสร็จ คือเขาประเทศเนี้ยเขาทำงานช้านะคะ ประเทศ fiji เนี่ยคือ fiji time นะคะ เราจะต้องเข้าใจเขา เขาก็เลยทำช้าก่อนที่มาดามจะออกนอกประเทศนะคะ สรุปแล้ว <laughs> มาดามกับแฟนมาดามนะคะ ก็คิดว่าเฮ้ยทางบริษัทอ่ะเขาจะทำวีซ่าเสร็จเร็วนะคะ คือมาดามทำสองวีซ่านะคะทำมาออสเตรเลียกับทำที่ fiji สรุปแล้วออสเตรเลียมันผ่านไวนะคะ คราวนี้บริษัทอ่ะเขาทำช้าวีซ่ามันก็เลยยังไม่เข้ากระบวนการ คือเข้าของแฟนมาดามเข้าแล้วแต่ของมาดามมันยังไม่เข้านะคะ สรุปแล้วเราก็ออกนอกประเทศก่อน คราวนี้ไอ้พาสปอร์ตตัวเก่าอ่ะ เราก็ไม่ได้เอาไปแสตมป์วีซ่าตัวเดิมนะคะ มาดามคิดว่าวีซ่าของ fiji อ่ะมันจะเสร็จ อันนี้เข้าใจไหมเนี่ย <laughs> มาดามพูดวกไปวนมาหรือเปล่า มาดามก็คิดว่าวีซ่านะมันจะเสร็จนะคะ สรุปแล้วมันไม่เสร็จ แล้วมาพอออกนอกประเทศปุ๊บวีซ่าเราอะนิ่งนะคะวีซ่ามันก็คืออายุนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้สแตมป์โอนมาอีกพาสปอร์ตใหม่นะคะ แต่ถ้าเรามาดามมาใจมาหลายวันแล้ว แฟนมาดามก็จะบอกมาดามตลอดเวลาว่า ไปตรวจโรคไปอะไรทำทุกอย่างไปทำทุกอย่าง สรุปแล้วนะคะ มาดามก็ออก พอเช็คอินปุ๊บ เมลมาเลยว่า over visa นะพอหมดอายุก็คือว่า over visa เขาก็เลยบอกว่ามาดามมาติดแบล็คลิสต์1 ปีเลยนะคะ แต่ครั้นี้ทางบริษัทเขากำลังดำเนินเรื่องให้ว่าจะกลับเข้าประเทศได้ไหม แต่ถ้ากลับเข้าประเทศไม่ได้นะคะ มาดามก็จะกลับไปเมืองไทย1 ปีนะคะ มาดามก็จะไปซื้อที่อยู่ที่เพชรบูรณ์นะคะ เพราะมาดามดูใน Facebook นะคะ มาดามจะไปซื้อที่อยู่เพชรบูรณ์อำเภอดงขุย <laughs> ตำบลดงขุยนะคะอำเภอชนแดน มาดามจะไปซื้อที่สักไร่2 ไร่นะคะ แล้วก็จะไปปลูกบ้านอยู่ที่นั่นนะคะ มาดามจะ แยกตัวจากญาติพี่น้องนะคะ มาดาม ถ้าเกิดว่าสามารถเข้าฟิจิได้ มาดามก็จะเข้าฟิจิ แต่ถ้าไม่สามารถเข้าได้นะคะ มาดามก็จะกลับไปเมืองไทย1 ปี แล้วก็จะไปซื้อที่อยู่ที่เพชรบูรณ์นะคะอำเภอชนแดนตำบลดงขุยนะคะ ใครอยู่แถวนั้นนะคะ say hi มาด้วย แล้วก็อาจจะเจอกับมาดามที่นั่นนะคะ อาจจะอยู่เมืองไทย1 ปี แต่ถ้าว่าเข้าได้มาดามก็จะกลับประเทศฟิจินะคะ เพราะว่ามาดาม ไม่มีญาติพี่น้องที่เมืองไทยนะคะ มาดามตัดขาดหมดแล้วนะคะ เพราะว่าตอนมาฟิจิมาดามก็มาแต่ตัวนะคะ ไม่มีอะไรมาเลยนะคะ มาแต่ตัว ตังก็ไม่มีนะคะ ตังมีมาแค่8,000มาอัปเดตให้ฟังแค่นี้นะคะ อาจจะพูดติดขัดนะคะ เพราะมาดามอยู่ข้างนอก แล้วก็ไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวนะคะ เนี่ย มันก็ลมเย็นๆ แฟนมาดามกำลังทำงานอยู่นะคะ จริง ๆเขาก็ให้มาดามทำงานนะคะ ให้ช่วยทำความสะอาดบ้านให้หน่อยอะไรประมาณเนี้ย <laughs> เขาไม่อยากให้แม่บ้านเขาทำสรุปแล้วแม่บ้านเขาทำเสร็จแล้วนะคะ มาดามก็เลยไม่ได้ทำนะคะ ไม่ใช่ไม่ได้ทำมาดามก็ไม่ค่อยอยากจะทำสักเท่าไหร่ คืออยากทำเหมือนกันอยากรู้ว่าเฮ้ยการทำงานที่เมืองนอกมันเป็นแบบไหนอะไรประมาณเนี้ย อยากเป็นประสบการณ์ของชีวิต สรุปแล้วมาดามก็ ไม่ได้ทำนะคะ ก็เลยมาอัดคลิป เดี๋ยวมาดามจะอัปโหลดเลยนะคะ เพราะว่าแบตเตอรี่มาดามก็เหลือน้อยแล้วด้วย มาดามก็ไม่อยาก กะว่าไม่ตัดคลิปนะคะ กะว่า เออพูดไปแล้วก็อัปโหลดเลยอะไรประมาณนี้ก็คือบอกข่าวให้เพื่อนๆ รับรู้ว่าเฮ้ย เอ้ยไอ้ยายมาดามฟิจิมันเป็นอยู่ยังไงมันสบายดีไหมอะไรประมาณนี้ โอ้ มาดามก็แสดงความเสียใจกับแม่ตู้ด้วยนะคะแม่ตู้ก็คือว่า พี่สาวของแม่ แม่ตู้นะคะเขาเสียชีวิตนะคะ มาดามก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ มาดามกลับไทยก็จะไปหาแม่ สัก วันสองวันอะไรประมาณนี้แล้วมาดามก็จะขึ้นไปเพชรบูรณ์เลย ประมาณนี้นะคะที่มาดาม plan ไว้ แต่ว่าไม่รู้มันจะได้อย่างที่ plan หรือเปล่านะคะ คนเรามันต้อง plan ไว้นะคะ จะทำได้ไม่ได้มันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ขอให้ฝันนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่แบบไม่มีความฝันนะคะ มันเป็นไปไม่ได้ คือฝันแล้วทำสำเร็จสักอย่างก็คือนั่นคือกำไรของชีวิตนะคะ โอเคค่ะ มาบอกให้รู้นะคะ มาดามหนาวนะคะ มันไม่ใช่หนาวแล้วมันเย็นเย็นยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกว่ามือสั่นนะคะเนี่ย โอเคบ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวให้ดูต้นไม้นะคะ มาดามอยากจะถอนกลับเมืองไทยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้นอะไรก็ไม่รู้นะคะ ยังไม่ได้ถาม Google นะคะ นี่ แล้วก็ต้นนี้นะคะ นี่มันเป็นหนามนะคะ มาดามจับมันแล้วมันทิ่มนะคะ โอเคค่ะ มาอัปเดตให้ฟังว่ามาดามอยู่ออสเตรเลีย แล้วก็อาจจะได้กลับไปอยู่เมืองไทย 1 ปีนะคะ ถ้ากลับก็คงจะกลับเดือนหน้าเลย แต่มาดามไม่อยากอยู่ออสเตรเลียนานนะคะ เพราะมันไม่ได้ไปไหนนะคะ มาดามก็อยากกลับไปเมืองไทยไปทำธุระให้มันเสร็จสิ้นนะคะ ไปเมืองไทยก็มีเรื่องที่จะทำหลายอย่าง ไปตรวจสุขภาพด้วยนั่นนี่นู่นนะคะ เพราะว่าตระกูลมาดามเป็นมะเร็งนะคะ มาดามก็จะไปตรวจสุขภาพด้วย ไปหาซื้อที่แล้วก็ไปลงต้นไม้ให้มันเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเรากะว่าอีก 4-5 ปีเราจะปลูกบ้าน ต้นไม้เราก็โตพอดี แต่คราวนี้มาดามจะไปซื้อที่กับพี่คนนี้นะคะ เขาก็จะมีบริการปลูกต้นไม้ให้ด้วยนะคะ ปลูกต้นไม้จะให้เขาไถทำตรงไหน เขาก็ไถให้ จะให้เขาทำขุดร่องหนองนาอะไรเงี้ย โคกหนองนาอะไรเขาทำให้หมดนะคะ แล้วเขาก็รับปลูกบ้านด้วยนะคะ ถ้าใครอยากรู้นะคะ เม้นมาก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดามจะใส่เฟซให้แล้วก็ไปติดตามเขานะคะ เพราะว่าเขาเป็นกลุ่ม private นะคะ เราจะได้ไปซื้อที่ไปอยู่บ้านใกล้ๆกัน เขาจะขายที่ไม่แพงนะ ที่ประมาณแสนนะคะ ต่ำกว่าแสน แล้วเขาจะไม่ได้ขายยกแปลงนะคะ เขาจะขายเป็นหนึ่งงาน หนึ่งงาน สองงาน 1 ไร่ 2 ไร่อะไรประมาณนี้นะคะเขาจะประมาณนี้ ใครอยากให้เขาขุดหนองนาอะไรเขาทำหมดนะคะ เพราะว่าเขาทำเป็น เมื่อก่อนเขารับสร้างบ้านนะคะ แล้วพอมีโควิดเขาก็เลยขายมาขายที่นะคะ เปิดเพจขายที่ประมาณเนี้ย ถ้าใครสนใจก็เม้นข้างล่างไว้นะคะ มาดามจะให้ชื่อเฟซไว้ และเผื่อในอนาคตเราอาจจะมีที่อยู่ใกล้ๆกันแถวเพชรบูรณ์ อันนี้เขามีขายที่น่านด้วยนะคะ สองงานอยู่ที่ 160,000นะคะ มีต้นลำไยเยอะเลย เขายังไม่ขายนะคะ มาดามก็อยากได้มากเลย แต่มันเป็นที่ทบนะคะ มาดามก็อยากได้ แต่ว่าไม่มีคนดูแลให้ ไม่มีคนดูแลให้มาดามก็เลยคิดอยู่ว่าจะเอาดีไม่เอาดี แต่ว่าตอนนี้มันโอนตังไม่ได้นะคะว่าธนาคารมาดามมันล็อก โทรศัพท์มันเสียเครื่องเก่ามันเสียมันก็เลยล็อกนะคะ มันทำอะไรไม่ได้ โอเคค่ะ มาดามเย็นมือนะคะ โอ้ย ลูกแกะนะคะ มัน โอ้ยหนูจะไปไหนลูกหนูหิวน้ำเหรอ ดูสิลูกแกะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อาจจะเป็นที่เมืองไทยหรือที่ fiji ยังไม่แน่นะคะ บ๊ายบายค่ะรักนะจุ๊บๆ